สวัสดีนะคะนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะพบกับคุณครูเกศมณีนะคะในวิชาสุขศึกษานะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ คือคนในครอบครัวทุกคนจะต้องมีหน้าที่และบทบาทที่แตกต่างกันออกไปนะคะวันนี้คุณครูเกศมณีจะมาสอนให้นักเรียนนะคะรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมายภายในครอบครัวของตัวเองรู้จัก การแสดงพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดีและก็รู้จักความเข้าใจ กับสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนเองนะคะถ้านักเรียนสามารถปฏิบัติถูกต้องนะคะนักเรียนก็จะกลายเป็นครอบครัวที่มีความสุขแน่นอนค่ะเรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะครอบครัวของเรานะคะครอบครัวนะคะครอบครัวมีความสำคัญอย่างไรนักเรียนมาเรียนรู้กันเลยนะคะสมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็หมายถึงบุคคลที่อาศัยอยู่ในครอบครัวเดียวกันและมีส่วนร่วมกับครอบครัวเช่นพ่อแม่ลูกตายายลุงป้าน้าอาตัวอย่างสมาชิกในครอบครัวนะคะบางครอบครัวจะมีพ่อแม่ตัวเรามีน้องเรามีพี่เราหรือบางครอบครัวก็อาจจะมีปู่ย่าตายาย มาอยู่ในครอบครัวของเราด้วย คราวนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้บทบาท ของแต่ละคนในสมาชิกครอบครัวเราว่าแต่ละคนมีบทบาทอะไรบ้างนะคะบทบาทหมายถึงการทำหน้าที่ตามที่กำหนดไว้นะคะ หน้าที่ก็หมายถึงนะคะหน้าที่เนี่ยหมายถึงงานที่จะต้องทำด้วยความรับผิดชอบความรับผิดชอบก็คือหมายถึงต้องทำนั่นเองนะคะสมาชิกในครอบครัวแตกต่างกันก็มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันเหมือนกันนะคะได้แก่คุณพ่อนะคะคุณพ่อมีบทบาทเป็นพ่อของลูกนะคะ เป็นสามีของคุณแม่นะคะและเป็นผู้นำครอบครัวด้วยนี่คุณพ่อต้องเป็นผู้นำครอบครัวมีหน้าที่ทำงานเพื่อหารายได้นะคะมาเลี้ยงดูลูกๆให้ลูกๆได้เรียนหนังสือนะคะส่วนคุณแม่นะคะมีบทบาทเป็นแม่ของลูกนะคะเป็นภรรยาของคุณพ่อและมีหน้าที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกทุกคนในบ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะต่อไปพี่หรือน้องนะคะพี่หรือน้องของเรานะคะมีบทบาทเป็นพี่หรือน้องของเรานะคะมีหน้าที่เป็นพี่ที่คอยดูแลน้องๆหรือเป็นน้องที่ต้องเชื่อฟังและให้ความเคารพพี่ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายตัวเราหน้าที่ของตัวเรานะคะเป็นบทบาทเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่และบางครั้งอาจจะเป็นพี่หรือน้องคนในครอบครัวก็ได้หรือเป็นหลานของปู่ย่าตายายในครอบครัวอีกด้วยนะคะ คราวนี้คุณครูเข็มนี้ก็จะเน้นย้ำมาที่ตัวเรามีหน้าที่ต้องปฏิบัติต่อสมาชิกในครอบครัวยังไง ตัวเราต้องมีหน้าที่ปฏิบัติต่อสมาชิกในครอบครัวของเรายังไงนะคะ ก็คือ1นะคะ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านบ้างนะคะ เช่นกวาดบ้านถูบ้านรดน้ำต้นไม้หรืออะไรก็ได้ที่เราสามารถช่วยท่านได้นะคะ การช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ จะช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่หรือคุณพ่อได้ดีเลยนะ ข้อต่อไปนะคะของหน้าที่ของตัวเรานะคะ ก็เก็บของเล่นและของใช้ส่วนตัวเมื่อนักเรียนเล่นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ ก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอน นอกจากเชื่อฟังคุณครูแล้ว ก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อและแม่ด้วยนะคะ ข้อที่4นะคะ ช่วยพ่อแม่ประหยัดค่าใช้จ่ายโดยครอบครัวได้ยังไง ก็คือ1นักเรียนก็สามารถ เก็บเงินออมใส่กระปุกออมสินได้นะคะ หรือไม่ก็นะคะ ไม่ซื้อของ ไม่งอแงให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อของที่ฟุ่มเฟือยและไม่มีประโยชน์นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ 5 นะคะ ช่วย เหลือตนเองเพื่อแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เช่นการอาบน้ำเอง การแปรงฟันเอง และรวมถึงการสวมใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเองนะคะ อาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวนี่เป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ชั้นเยี่ยมเลยนะคะ ใครทำได้นี่เก่งมากๆ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็เราจะทำยังไงให้ครอบครัวเรามีความสุขแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูนอกจากครอบครัวแล้วเรายังมีกลุ่มสังคมข้างนอกบ้านอีกก็คือเพื่อนๆนั่นเอง เพื่อนสนิทของนักเรียนคือใครนักเรียนลองคิดดูนะคะ และถ้านักเรียนไม่มีเพื่อนจะเป็นยังไง นักเรียนลองคิดตามดูนะคะ ความหมายของเพื่อนนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเพื่อนแล้วนะ เพื่อนหมายถึงผู้ที่ชอบพอกัน รักใคร่กันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เช่นเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะ เพื่อนที่บ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือ การมีสมาชิกเพิ่มเติมนอกจากครอบครัวเราแล้วก็ยังมีเพื่อนๆนี่แหละ คราวนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูความสำคัญของเพื่อน นะคะ ทำไมเพื่อนถึงสำคัญกับเรานะคะ 1 เป็นเพื่อนเล่น นี่เป็นเพื่อนเล่นให้เรานะคะ ทำให้เรามีความสุขสนุกสนานนะคะ ถ้าเราไม่มีเพื่อน เราก็จะเหงาหงอย ไม่มีใครเล่นด้วย เล่นคนเดียวนักเรียนเหงาหรือเปล่า นะคะ 2 นะคะ ก็ เป็นเพื่อนคุยนะคะ มีเพื่อนคุยทำให้เราได้พูดคุยเล่าเรื่องราวต่างๆของตนเอง แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ ทำให้เรามีความเข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะ ถ้าเราไม่คุยกับใครเลยได้ไหม ไม่ได้อึดอัดตายเลยเนาะ ความสำคัญของเพื่อนข้อต่อไปนะคะ ข้อ3นะคะ เป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนเนี่ยคอยปลอบใจเราเมื่อเราเสียใจร้องไห้และเป็นเพื่อนที่ดี คอยแสดงความยินดี เมื่อเรามีความสุขหรือดีใจนั่นเรียกว่าความสำคัญของเพื่อนเลยนะคะ ต่อมาความสำคัญของเพื่อนในข้อที่4นะคะ เป็นเพื่อนเรียนและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กัน เช่น เพื่อนคอยสอนการบ้าน ไม่ใช่ให้ลอกการบ้านนะ สอนนะคะ หรือแบ่งปันนะคะ สิ่งที่เราไม่มี เช่น ปากกาดินสอไม้บรรทัดยางลบอย่างนี้ให้กับเรานะคะ แบ่งกันมีของเล่นก็แบ่งกันเล่น มีขนมก็แบ่งกันกินอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ นะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวแล้วก็ของแต่ละคนของตัวเองด้วย และรวมถึงความสำคัญของเพื่อน ทำไมเราต้องมีเพื่อนนะคะ และครูเกศมณีนะคะ ก็จะมีคำแนะนำเพิ่มเติม นักเรียนดูคลิปแล้วไม่ต้องกดไลค์ ไม่ต้องกดติดตาม ไม่ต้องกด Subscribe ใดๆทั้งสิ้น ความพอใจของครูเกศมณีอยู่ที่นะคะ การกดย้อนไปดูคลิปตั้งแต่ต้นยันจบอีกรอบหนึ่งเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้นและเพื่อที่จะให้นักเรียนทำข้อสอบของคุณครูเกศมณีได้ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ